กลิ่นข้าวต้มโชยไปแตะจมูกคนที่กำลังเดินลงมาจากชั้นบน มิถุนาขมวดคิ้วเมื่อรู้สึกถึงความผิดปกติ ใช่ว่ากลิ่นนั้นมันดูแย่ แต่ปกติแล้วในเวลาเช้าแบบนี้ เธอต้องการเพียงแค่กาแฟแก้วหนึ่ง ขนมปังสักชิ้น หรือว่าไข่ดาวเท่านั้น ซึ่งที่ผ่านมาป้าพิมพ์ก็จัดการให้เธอแบบนั้นมาตลอด แต่วันนี้ ตื่นแล้วล่ะคะ ฉันนึกว่าคุณจะนอนกินบ้านกินเมืองซะอีก มิถุนาชะงักไป เมื่อได้ยินเสียงทักทายดังมาจากในครัว เธอมองหญิงสาวร่างเล็กที่อยู่ในชุดสบายๆ และคาดด้วยผ้ากันเปื้อนสีน้ำเงินเข้มลายตาราง กำลังก้มๆเงยๆอยู่กับหม้อข้าวต้ม มิถุนามองภาพนั้นด้วยความรู้สึกแปลกๆ แต่เธอก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา และเดินไปนั่งที่โต๊ะอาหาร ไม่นานข้าวต้มทะเลก็ถูกจัดมาเสิร์ฟตรงหน้า อาหารเช้าสำหรับวันนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าจะถูกปากคุณไหม แต่ถ้าไม่ ในตู้กับข้าวมีมาม่าค่ะ อัจจิมาเอ่ยเสียงเรียบ เธอมองหน้ามิถุนาเล็กน้อย ก่อนจะเดินไปล้างมือ และถอดผ้ากันเปื้อนออก ป้าพิมพ์ไม่ได้บอกเธอเหรอ ว่าฉันไม่กินข้าวเช้า มิถุนาพูด เธอมองถ้วยข้าวต้มด้วยสายตาว่างเปล่า จะว่าไปมันก็ดูน่ากินดีอยู่หรอก แต่เช้าๆแบบนี้ แค่กาแฟก็เพียงพอแล้วสำหรับเธอ กาแฟร้อนหนึ่งแก้ว ขนมปังสองชิ้น หรือไม่ก็ไข่ดาวสุกๆหนึ่งฟอง ถ้าไม่มีก็ต้องเป็นไส้กรอกสักชิ้น หรือไม่ก็แฮมนิดหน่อย อันนี้ป้าพิมพ์บอกฉันมาค่ะ อัจจิมาตอบอย่างไม่ใส่ใจ พลางถือวิสาสะเดินมานั่งตรงข้ามกับมิถุนา แล้วทำไมเธอไม่ทำล่ะ เพราะมื้อเช้าสำคัญที่สุดไงคะ การได้ทานอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วนในตอนเช้า จะช่วยทำให้สมองทำงานได้อย่างลื่นไหล คุณเองก็ต้องทำงานที่ใช้ความคิดไม่ใช่หรอคะ ปกติฉันกินแค่กาแฟ แต่ก็สามารถเขียนนิยายให้โด่งดังไปทั่วประเทศได้เหมือนกัน มิถุนาพูด พลางมองหน้าหญิงสาวที่นั่งอยู่ตรงข้ามกับเธอ นึกระอาใจในคำพูดคำจาของอีกฝ่าย ทั้งที่คิดว่าคนที่ป้าพิมพ์ส่งมาทำงานแทน จะดูเรียบร้อยมากกว่านี้แท้ๆ แต่ที่ไหนได้ ยายเด็กคนนี้ดันปากคอล้อร้าย แถมยังเถียงคำไม่ตกฟากเสียด้วย มันก็จริงค่ะ แต่สุขภาพของคุณจะไม่ดีเท่ากับการได้ทานอาหารเช้าแบบนี้ ลองดูเถอะค่ะ เกิดคุณอ่อนแอและตายขึ้นมา แฟนคลับค่อนประเทศของคุณเขาจะเสียใจเอานะคะ มิถุนาหัวเราะในลำคอ เธอจะทำยังไงกับเด็กปากเก่งคนนี้ดีนะ เธอเนี่ยทำตัวเหมือนแม่ฉันเลยนะ ถ้าคุณจะนับถือฉันขนาดนั้น ฉันก็ยินดีค่ะ มิถุนายิ้ม เธอหยิบช้อนขึ้นมาและตักข้าวต้มเข้าปาก นึกขำตัวเองที่จู่ๆก็ต้องมานั่งฟังสาวใช้ชั่วคราวที่เพิ่งเจอกันแค่วันเดียวบ่นราวกับว่าเธอเป็นลูกเสียอย่างนั้น ฉันว่าเธอควรจะเปลี่ยนคำพูดคำจาของตัวเองใหม่นะ ฉันอายุมากกว่าเธอตั้งห้าปี และฉันก็เป็นเจ้านายของเธอด้วย มิถุนาพูดขณะตักข้าวต้มใส่ปากไปเรื่อยๆ จะว่าไปแล้วรสชาติมันก็ไม่เลว ความจริงเมื่อก่อนตอนที่แม่ของเธอยังอยู่ เธอก็ได้ทานข้าวเช้าแบบนี้ทุกวันนั่นแหละ แต่ก็นะ ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า เมื่อแม่ของเธอตายไป ก็เลยไม่มีใครทำอาหารเช้าให้เธอทานอีก ไม่สิ ต้องบอกว่าเธอไม่ยอมทานฝีมือใครมากกว่า ฉันอายุน้อยกว่าคุณ อันนั้นมันก็ถูกค่ะ แต่ที่ผิดคือฉันไม่ใช่ลูกน้องของคุณ ลูกน้องของคุณคือป้าพิมพ์ และตอนนี้แกก็ลา ฉันเป็นแค่คนที่ป้าพิมพ์ขอร้องให้มาช่วยดูแลคุณแทนแกเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกไม่พอใจฉัน คุณก็แค่ทำงานบ้านทุกอย่างเอง จนกว่าป้าพิมพ์จะกลับมา ดูเหมือนเธอจะไม่เต็มใจมานะ มิถุนาพูด เธอวางช้อนลงเมื่อรู้สึกอิ่มพอดี ต้องเรียกว่าจำใจเลยล่ะค่ะ ถ้าอย่างนั้นเธอก็ช่วยจำใจไปอีกสักเดือนแล้วกัน เพราะฉันขี้เกียจทำงานบ้านเอง อ๋อ เธอช่วยชงกาแฟไปให้ฉันที่ห้องทำงานด้วยนะ มิถุนาลงนั่งบนโซฟาตัวยาวสีเลือดหมูที่ตั้งอยู่ในห้องทำงาน เธอคว้าหนังสือนิยายที่อ่านค้างไว้มาอ่านต่อ เมื่อคืนนี้เธอใช้เวลานั่งปั่นต้นฉบับไปเกือบค่อนคืนกว่าจะเสร็จ เพราะฉะนั้นตอนนี้ขอพักสมองเสียหน่อย เสียงเคาะประตูดังขึ้นสองครั้ง ก่อนที่อัจจิมาจะเปิดเข้ามาพร้อมกับถ้วยกาแฟในมือ มิถุนามองตามหญิงสาวที่ก้าวเข้ามา พลางคิดเล่นๆในใจว่า ถ้าใครได้คนอย่างอัจจิมาเป็นแฟน คงจะปวดหัวน่าดู ผู้หญิงอะไร หน้าตาก็น่ารักน่าชังดีอยู่หรอก แต่พูดตรงเป็นบ้า มองเหมือนกับว่าฉันเป็นคนผิดมนุษย์มนา ฉันไม่ได้มีสองหัวนะคุณ นั่นไง มิถุนาหัวเราะลั่น เมื่อได้ฟังสิ่งที่อัจจิมาพูด บอกตามตรงว่าตั้งแต่เกิดมา เธอเองก็เพิ่งจะเคยเจอคนแบบนี้เหมือนกัน แต่ฉันว่าเธอมีสองหัวนะ อย่างน้อยก็หัว มิถุนาพูด พลางหลุบสายตามองต่ำลงเรื่อยๆ หัวอะไรของคุณ อย่ามาทำตัวลามกกับฉันนะคะ อัจจิมาโวยวายเสียงดัง มิถุนาจึงหัวเราะลั่น ฉันหมายถึงหัวเข่าต่างหากล่ะ อย่าคิดมากสิ มิถุนาตอบ เธอยกมือลูบหัวอัจจิมาเบาๆ หล่อนจึงรีบวางถ้วยกาแฟไว้ที่โต๊ะ และก้าวออกไปจากห้องทันที ทิ้งให้เจ้าของบ้านยืนหัวเราะอยู่คนเดียว จะว่าไป มิถุนาก็เริ่มสนุกกับการต่อปากต่อคำกับเด็กคนนี้แล้วเหมือนกันนะ หญิงสาวที่อยู่ด้านบนก็มองใบหน้าหวานของคนใต้ร่าง คิ้วเรียวสวยเลิกขึ้น อย่างต้องการล้อเลียนคนที่กำลังเขินจนหน้าแดงก่ำ มือบางยกขึ้นลูบผมคนตัวเล็กกว่าอย่างเอ็นดู ก่อนที่จะโน้มใบหน้าลงไปหาใกล้ๆ มิถุนาปิดหนังสือนิยายแนวอีโรติกที่ตัวเองเป็นคนเขียนลง แล้ววางมันไว้ข้างตัว เมื่อจู่ๆ เธอก็รู้สึกเหมือนเห็นใบหน้าของใครบางคน แวบเข้ามาในความคิด เธออมยิ้มเล็กน้อย และยันตัวลุกขึ้น เมื่อนึกได้ว่า เธอควรจะหาอะไรสนุกๆทำแก้เหงาสักหน่อย เธอจึงก้าวออกจากห้องทำงาน และตรงไปยังห้องครัวทันทีที่คิดได้ อัจจิมารวบผมขึ้นอย่างลวกๆ เพื่อให้ทะมัดทะแมงขึ้น และล้างจานอยู่ในครัว โดยที่ไม่ทันสังเกตเห็นว่า มีใครบางคนกำลังย่องเข้ามาทางด้านหลัง แห่ เสียงร้องตะโกนดังขึ้น พร้อมๆกับใช้นิ้วชี้จี้เอวทั้งสองข้างของอัจจิมา เธอสะดุ้งสุดตัว พลางใช้มือที่เต็มไปด้วยฟอง ฟาดเข้าที่หน้าอกของคนที่แกล้งเธอเต็มแรง กว่าจะตั้งสติได้ อีกฝ่ายก็เต็มไปด้วยน้ำยาล้างจาน ฉันแกล้งเธอผิดเวลาสินะ มิถุนาพูด เธอก้มมองเสื้อตัวเองที่มีน้ำยาล้างจานเปื้อนอยู่เต็มไปหมด เวลาไหนคุณก็ไม่ควรแกล้งฉันทั้งนั้นแหละ อัจจิมาบ่นอุบ เธอไม่คิดว่าคนที่แก่กว่าเธอตั้งห้าปี จะทำตัวติ๊งต้องเหมือนเด็กๆแบบนี้ จะไม่ขอโทษหน่อยเหรอ ฉันต้องไปอาบน้ำใหม่เลยนะ ฉันทำเสื้อคุณเปื้อนก็จริงค่ะ แต่ฉันไม่มีความคิดที่จะขอโทษ เพราะคุณเป็นฝ่ายแกล้งฉันก่อน มิถุนาหัวเราะเบาๆ เธอรู้สึกสมเพชตัวเองอย่างไรก็ไม่รู้ ทั้งที่เธอเป็นถึงนักเขียนที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของประเทศ มีคนมากมายที่อยากเจอและอยากขอลายเซ็นของเธอ แต่กับผู้หญิงคนนี้ นอกจากจะไม่หลงไหลได้ปลื้มกับการได้อยู่ใกล้ชิดคนดังอย่างเธอแล้ว เจ้าตัวยังทำเหมือนไม่เห็นหัวเธออีกต่างหาก งั้นฉันก็จะไม่ขอโทษเธอเหมือนกัน เพราะนี่ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวที่ฉันจะแกล้งเธอ มิถุนาเอ่ยยียวน อัจจิมาจึงถอนหายใจออกมาแรงๆ เหมือนอยากให้รู้ว่าหล่อนกำลังหงุดหงิด แต่เธอไม่ได้ถือสาท่าทีนั้น ซ้ำยังรู้สึกขำอยู่ในใจ จึงไม่วายแกล้งอัจจิมาต่อ ด้วยการยกมือขึ้นจับปอยผมของหล่อนทัดหูเอาไว้ พลางก้มหน้าลงไปกระซิบใกล้ๆ ถ้าล้างจานเสร็จแล้ว ขึ้นไปช่วยฉันอาบน้ำข้างบนหน่อยสิ นี่คุณ เอาผ้าขนหนูเข้าห้องน้ำไปด้วยสิ จะแก้ผ้าออกมาหรือไง อัจจิมาขึ้นมาช่วยมิถุนาอาบน้ำ ตามที่เจ้าตัวบอกไว้ เพราะขัดไม่ได้ เธอบ่นอุบ เมื่อเห็นว่ามิถุนาทำท่าจะเดินเข้าห้องน้ำไปตัวเปล่า ปกติฉันก็ทำแบบนั้นนะ มิถุนาตอบไปตามความจริง ปกติเวลาที่แต่งตัว เธอก็แก้ผ้าเดินไปเดินมาในห้องนี่แหละ คนลามก มิน่าล่ะ ถึงเขียนแต่นิยายแนวหื่นๆ ก็ฉันอยู่คนเดียวนี่นา จะต้องไปอายใครล่ะ ว่าแต่เธอเถอะ อ่านนิยายของฉันด้วยเหรอ มิถุนาถาม พลางมองอัจจิมาด้วยสายตาจับผิด เปล่าสักหน่อย ป้าพิมพ์เล่าให้ฉันฟังต่างหาก อัจจิมาตอบเสียงอ่อน เธอเบือนหน้าหนีจากมิถุนา พอรู้สึกว่าใบหน้าของตัวเองกำลังเห่อร้อนขึ้นมา เสียดายจังที่เธอไม่เคยอ่าน เอาไว้ว่างๆฉันจะอ่านให้เธอฟังแล้วกันนะเด็กน้อย เอ หรือว่าจะสอนเขียนด้วยเลยดีไหมหึ มิถุนายิ้ม เธอรู้แล้วว่าเด็กคนนี้มีจุดอ่อนที่ตรงไหน เพราะฉะนั้นคราวนี้แหละ เชิญปากเก่งไปเถอะ รับรองว่าได้สนุกแน่ ไปอาบน้ำได้แล้วคุณ ฉันมีอะไรต้องทำอีกเยอะนะ จะให้มาเฝ้าคุณอาบน้ำทั้งวันเลยหรือไงคะ อัจจิมาดันตัวมิถุนาให้เข้าห้องน้ำไป เพื่อที่เธอจะได้รอดพ้นจากสถานการณ์ชวนใจเต้นแรงนี้เสียที ซึ่งมิถุนาก็ไม่ได้คัดค้าน แต่ถึงอย่างนั้นเจ้าตัวก็ยังไม่วายหันมาแกล้งเธออีกจนได้ ฉันไม่ได้ล็อกประตูห้องน้ำนะ ถ้าเธอคิดถึงก็เข้ามาได้ เมื่อได้ยินดังนั้น อัจจิมาก็อยากจะกรี๊ดออกมาดังๆ แต่เธอก็ทำได้เพียงกรี๊ดในใจ คิดไว้แล้วเชียวว่านักเขียนนิยายหญิงรักหญิงแนวอีโรติกที่มีแฟนคลับค่อนประเทศอย่างมิถุนา ตัวจริงจะต้องไม่ธรรมดาแน่ และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เธอไม่อยากมาทำงานนี้ เพราะเธอไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องเจออะไรหื่นๆอีกแค่ไหน ป้าพิมพ์นะป้าพิมพ์ เมื่อไหร่จะกลับมาเนี่ย เวลาผ่านไปเกือบยี่สิบนาที อัจจิมาที่นั่งรอเจ้าของบ้านอาบน้ำก็เผลอหลับไป อาจเป็นเพราะความแปลกที่เลยทำให้เมื่อคืนนี้เธอนอนไม่ค่อยหลับ แถมยังต้องรีบตื่นมาทำอาหารตั้งแต่เช้าอีก พอมาตอนนี้เลยเผลอหลับไปได้ง่ายๆ มิถุนาเดินออกมาจากห้องน้ำด้วยผ้าขนหนูเพียงผืนเดียว เธอกำลังจะแต่งตัว แต่ดันหันไปเห็นสาวใช้ชั่วคราวที่กำลังนั่งหลับอยู่ที่โซฟา เธอจึงเดินเข้าไปหาและเขย่าตัวหล่อนเบาๆ เธอ ตื่นได้แล้ว มาหลับอะไรอยู่ตรงนี้ อัจจิมาขยับเล็กน้อยเมื่อรู้สึกตัว เธอขยี้ตาเบาๆ แต่เมื่อสายตาของเธอปรับโฟกัสแล้ว มันก็ทำให้เธอแทบจะเอานิ้วจิ้มตาตัวเองให้บอดๆไป หญิงสาวร่างสูงผิวขาวเนียนละเอียด ดูเซ็กซี่ขึ้นเป็นเท่าตัว เมื่ออยู่ในผ้าขนหนูผืนเล็ก หยดน้ำใสก่อพราว ตามเนินเนื้อที่โผล่พ้นมาจากผ้าขนหนู และนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ระบบหายใจของอัจจิมาเริ่มมีปัญหา ทำไมคุณถึงไม่แต่งตัวล่ะคะ อัจจิมาถามติดๆขัดๆ เธอไม่มองคนตรงหน้า แต่กลับก้มมองปลายเท้าของตัวเองแทน มิถุนาหรี่ตามองท่าทางของหญิงสาว แม้เธอจะทำเป็นเคร่งขรึม และแสดงให้เห็นว่าเธอไม่ได้รู้ร้อนรู้หนาวอะไร แต่ภายในใจนั้นกลับรู้สึกสนุกที่ได้แหย่อัจจิมาแบบนี้ ก็บอกไปแล้วว่าเวลาที่ฉันแต่งตัว ฉันชอบเดินแก้ผ้าอยู่ในห้อง และแบบนี้เธอยังอยากให้ฉันแต่งตัวตอนนี้อยู่ไหม ฉันทำได้นะ ถ้าเธออยากดูด้วย มิถุนาโน้มตัวลงไปถามคนที่ยังนั่งอยู่ เธอส่งยิ้มให้อัจจิมาที่ตอนนี้กำลังทำท่าลุกลี้ลุกลนแปลกๆ ไม่ คุณนั่นแหละ แต่งตัวคนเดียวไปเลย ได้ไงล่ะ เราตกลงกันแล้วนี่ว่าเธอจะช่วยฉันอาบน้ำน่ะ บ้าสิคุณ ฉันจะออกไปรอข้างนอก คุณก็รีบแต่งตัวเร็วเข้า เกิดปอดบวมตายขึ้นมา ฉันไม่รู้ด้วยนะ อัจจิมายกมือดันไหล่คนที่ก้มลงมาให้ห่างออกไป ก่อนจะเบี่ยงตัวหลบ แล้ววิ่งออกจากห้องไปอย่างรวดเร็ว มิถุนาหัวเราะ กี่ครั้งของวันนี้แล้วก็ไม่รู้ ที่เธอโดนยายเด็กเมื่อวานซืนบ่นแล้วบ่นอีก ด้านคนที่พาตัวเองออกมาจากห้องนอนของมิถุนาได้สำเร็จ ก็ถึงกับเข่าอ่อน อัจจิมาต้องหยุดยืนพิงประตู พลางหายใจหอบถี่ สองมือยกขึ้นลูบใบหน้าตัวเอง ที่ตอนนี้มันคงแดงเป็นลูกตำลึง ด้วยหวังว่ามันจะดีขึ้น แต่เธอกลับคิดผิด เพราะกลิ่นหอมอ่อนๆของสบู่ จากตัวของอีกคน ยังคงทิ้งกลิ่นจางๆเอาไว้บนปลายนิ้ว ที่เธอใช้ดันตัวหล่อนเมื่อครู่ ยายเอิง แกมันเป็นเด็กโง่ แกไม่น่าตกลงรับงานนี้เลย ให้ตายเถอะ